สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาอธิบายวิธีการส่งงานผ่าน Padlet นะคะ อันดับแรกนะคะ ถ้านักเรียนเห็นลิงก์นะคะ การส่งงาน Padlet นักเรียนก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ นะคะ เมื่อคลิกเข้าไปเรียบร้อยนะคะ นักเรียนก็สามารถส่งงานได้เลย โดยมีนะคะหัวข้อกำหนดให้ก็คือ กำหนดมาแล้วว่ามีทั้งหมด สาม หัวข้อด้วยกันนะคะ ให้นักเรียนส่งตามห้องของนักเรียนให้ถูกต้องนะคะ ตามกิจกรรมตามหัวข้อที่กำหนดเนาะอ่ะสมมติค่ะ ถ้านักเรียนจะส่งกิจกรรมแรกนะคะ ชั้นม สี่ทับหนึ่ง เรื่องแนวคิดเชิงคำนวณค่ะ สังเกตให้ดีนะคะลูกว่าหัวข้อที่คุณแม่กำหนดให้นะคะ เป็นหัวข้อไหน กรุณาส่งให้ถูกช่องนะคะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ นักเรียนก็ไปกดนะคะ คลิกที่เครื่องหมายบวกค่ะ เสร็จแล้วหนูก็แจ้งชื่อของหนูเลยนะคะ สมมุติว่าเป็นนางสาวค่ะ สวยสุดนะคะ คุณแม่ขยับนิดนึงนะคะ นางสาว สวยสุด นามสกุลก็สุดสวยเลยค่ะ นะคะ พิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นของนักเรียนลงไปนะคะ ชั้นม สี่ทับหนึ่งค่ะ โอเคนะคะ ชั้นมก็พอนะคะ อันนี้เยอะไปค่ะ ชั้นม สี่ทับหนึ่ง นะคะ ชั้นม สี่ทับหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็จิ้มรูปภาพนะคะ ที่เป็นรูปสีเขียวนะคะรูปภูเขาตรงนี้นะคะ ข้างล่างค่ะ จิ้มไปหนึ่งครั้งค่ะ เลือกภาพนะคะโดยเลือกคำว่าไฟล์ค่ะ ลูกค้าเห็นไหมคะ เลือกคำว่าไฟล์นะคะ เลือกภาพที่นักเรียนทำงานเสร็จแล้วจะส่งคุณครูที่ตรงไหนนะคะ ชิ้นแรกเมื่อกี้นะคะ คือแนวคิดเชิงคำนวณนะคะ ชั้นม หนึ่ง นักเรียนก็จิ้มไปเรียบร้อยค่ะ ก็จะได้ภาพขึ้นมานะคะ โอเคไหมคะอ่า นี่นะคะเรียบร้อยแล้ว ชื่อชั้นอ้อ คุณแม่ลืมใส่เลขที่นะคะ ก็ใส่เลขที่ลงไปค่ะ ชื่อชั้นเลขที่ค่ะ เลขที่หนึ่ง อันนี้เป็นการสมมุตินะคะดูข้อความให้เรียบร้อยนะคะ ชื่อชั้นเลขที่เรียบร้อย ดูชิ้นงานตรงไหม ถ้าตรงเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็กดคำว่าเผยแพร่ค่ะ เท่านี้นะคะ งานของนักเรียนก็จะส่งมายังมือคุณครูเรียบร้อยแล้วนะคะง่ายใช่ไหมคะ อุ้ยคุณครูขาเมื่อกี้พิมพ์ชื่อผิด นักเรียนก็จะสามารถแก้ไขได้นะคะ โดยไปคลิกที่ปุ่มสามเหลี่ยมของชิ้นงานของเรานะคะอ่า นะคะ แก้ไขค่ะ สามารถแก้ไขได้ว่าชื่อเมื่อกี้จะเป็นชื่ออะไรเนาะ นะคะ อยากแก้ให้ตรงกับเจ้าของเลยนะ คุณแม่แก้ให้ตรงเลยนะคะ นาย วุฒิชาตินะคะ โอเค อ่ะ จ่าบุญค่ะ เลขที่สี่นะคะ เห็นไหมคะ เราทำผิดเราก็สามารถแก้ไขได้นะคะ เลขที่สี่ค่ะ ดูข้อมูลเรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็ อ่ะ สามารถเผยแพร่อัปเดตได้นะคะ แต่ถ้ารูปผิดนักเรียนก็กดคำว่านำออกนะคะ โอเคนะคะ อ่ะ ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เป็นไงคะ วิธีการส่งงานใน Padlet ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะคะนำชิ้นงานที่คุณครูมอบหมายทั้งหมด ส่งมาในช่องทางนี้ได้เลยนะคะ แล้วคุณครูจะตรวจให้คะแนนภายในสัปดาห์นี้ค่ะ นะคะ ใครทำเสร็จแล้วส่งมาภายในวันนี้เลยนะคะ เพราะว่างานทุกอย่างนักเรียนเสร็จแล้วในมือนะคะ ส่งมาให้ครบได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ